สวัสดีครับพบกับลุงแอ๊กพาแซ่บคือเก่าเด้อครับเด้อ มื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดข้าวแลงกินกันครับผมกับข้าวแลงเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็ อ่าสิเสนอเมนู แกงอ่อมครับผม แกงอ่อมหมูสามชั้น ใส่อ่าซี่โครงหมูเนาะครับเนาะ นี่เป็นซี่โครงหมูครับผมมีหมูสามชั้นปนกันครับผม จะมีผักชีลาวนะครับเนาะเครื่องแกงตำไว้แล้วครับผมมีพริก กระเทียมหอมตะไคร้นะครับเนาะ ตำหยาบๆครับผม มีผักอีตูครับผม จะมีเห็ดนางฟ้าใส่ได้ทุกอย่างครับแกงอ่อมแล้วแต่เฮาสิใส่นะครับเด้อ มีบวบอ่อนๆครับผม มีกวางตุ้งครับผม ไปเดี๋ยวไปแกงกันเลยครับผม อ้าวสูตรลุงแอ๊กนะครับอ่อมหมู เอาหมูลงไปเลยครับ สูตรนี้ ตามด้วยเครื่องแกงที่เราตำไว้ครับผม มีข่าตะไคร้ หอมแดงนะครับพริกสดพริกแห้ง ใส่ลงไปครับผม อ่าเสร็จแล้วลูกโดดพี่น้องใส่ลงไป สูตรนี้ลุงแอ๊กสิปรุงไปเลยนะครับเด้อปรุงแล้วก็คั่วครับผม ใส่เกลือไปนิดหน่อยพี่น้อง ตามด้วย ของแซ่บของนัวครับผม ไผ่บ่มักกับบ่ต้องใส่นะครับเด้อ แต่ไผ่บ่ใส่นี่รับรองเลยว่าบ่บ่แซ่บครับผม ประมาณนี้นะครับเนาะ ตามด้วยสะดวกสบายครับผม รสดี ใส่ลงไปครับผม หน่อย อ่าพอประมาณครับผม อ่าตามด้วยนี่ครับ น้ำปลาเล็กน้อยครับผม เดี๋ยวมันจะเค็มนะครับ เดี๋ยวต้อง ถ้ามันไม่เค็มเราเติมได้แต่ถ้าเค็มเราแก้ยากนะครับใส่ลงไปนิดหน่อย อ้าวสิ่งนี้ขาดไม่ได้ครับผม ปลาแดกพี่น้องปลาแดก ของแซ่บอีสานบ้านเฮาขาดบ่ได้ครับผมใส่ปลาแดกลงไปน้ำปลาร้าด้วยครับเด้อ ประมาณนี้ครับผม สุดท้ายครับผม ข้าวคั่วพี่น้อง ใส่ลงไป อ่าเสร็จแล้วก็คนพี่น้อง คลุกเคล้าให้เข้ากันครับผม ไปทำตามได้เลยนะครับสูตรนี้ครับผมอร่อยมากครับผม ก็เป็นอาหารอีสานนะครับ อาหารทางภาคอีสานนะครับ อร่อยครับผมกินกับข้าวเหนียวข้าวสวยได้นะครับคลุกเคล้าให้เข้ากัน อ่าสุดท้ายครับผม น้ำล้างครกครับผม ใส่ลงไป แซ่บบ่แซ่บอยู่นี่เนี่ยพี่น้องน้ำล้างครกพี่น้องเอ้ย เสร็จแล้วครับผม นำมาตั้งไฟนะครับ ตั้งไฟพี่น้องขั่วให้หอมๆนะครับเด้อ ขั่วให้ขอบมันใหม่ๆจักหน่อยครับผมจังหอม อุ้ยหอมมากพี่น้อง หอมพริกแกงหอมข้าวคั่ว ขั่วมันหอมๆกันเด้อครับเด้อเราจังใส่น้ำลงไปครับผม ผักสดเราก็มีนะครับนี่ครับมีถั่วฝักยาวนะครับเนาะ เก็บมาจากโรงเรียนนะครับเด้อบริซื้อดอกแตงนี่ก็บริซื้อนะครับเด้อ ฝักเพกานี่ก็บริซื้อนะครับเด้อเนี่ยเขาเอามาให้ครับผม มะเขือก็บริซื้อครับผม อ่าอยู่มียอดข่าก็บริซื้อนะครับแล้วเก็บมาจากโรงเรียน ผักกาดขาวนี่ก็บริซื้อนะครับเด้อเก็บมาจากตลาดครับผม บริซื้อจักอย่างครับผม เมนูนี้ศูนย์บาท อ้าว ลุงเอ็กเติมน้ำไปหน่อยนะครับ เดี๋ยวใส่น้ำไหลด้วยพี่น้องใส่น้ำเพาะเอาเจาะครับผมเดี๋ยวน้ำผักมันออกอีกครับผม ออมนี่ใส่น้ำไหลบ่บ่แซ่บนะครับเด้อมันจะเป็น จงลงจิงเลงจักแปลว่าอย่างน้อจงลงจิงเลงวะ นี่ครับเคี่ยวหมูไปเรื่อยๆครับผม อ้าวรสชาติได้แล้วพี่น้อง แซ่บนัวครับผมใส่บวบลงไป บวบนี่ก็ เก็บมาจากโรงเรียนบริสุทธิ์พี่น้อง ใส่บวบลงไปแล้วก็ตามด้วยนี่ครับ เห็ดนางฟ้าครับผม เห็ดนี่บริสุทธิ์นะครับเด้อเก็บมาจากในโรงเรียนกันครับผม รอให้บวบให้เห็ดสุกก่อนนะครับเนาะค่อยเอาผักอ่อนลงครับผม อุ้ยหอมครับพี่น้องมาเด้อแซ่บๆน้ำกันครับผม เอาหมูเอาหมู อ้าวเสร็จแล้วตามด้วยกวางตุ้งครับผม กวางตุ้งนี่ก็ไม่ได้ซื้อนะครับเด้อเก็บอยู่โรงเรียนครับผม
เดี๋ยว
ใส่กวางตุ้งไปแล้วครับพี่น้อง โอ้ยจะแซ่บครับพี่น้องเอ้ย หอมหอมครับผมมากินข้าวแลงกันเด้อครับเด้ออ่อมหมูอ่อมหมูแซ่บขนาดครับผม สุดท้ายครับผม ผักอีตูครับผมลงไปหอมๆครับผม ผักอีตูนี่ลุงแอ๊กกับบริซื้อนะครับเด้อรักอันอยู่ในโรงเรียนมาครับผม ตามด้วย ผักชีลาวครับผม ผักชีลาวนี่ลุงแอ๊กกับบริซื้อนะครับเด้อไปรักมาจากตลาดครับผม เมนูนี้ศูนย์บาทครับผม หมูก็บริซื้อดอกหมูไปงมมาแต่สาอยู่ในโรงเรียนแหละครับ ปาดหอมครับพี่น้องเอ้ยหอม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  เสร็จเรียบร้อยครับผมแกงอ่อมหมู ผักหลายๆพี่น้องแซ่บๆเหมือนกันครับ เสร็จเรียบร้อยพี่น้องตักใส่ถ้วยครับเดี๋ยวกินข้าวกันครับผม อันนี้ถ้วยก็ถ้วยนี้ก็จะแบ่งปันเพื่อนข้างบ้านครับ นี่แนวแซ่บพี่น้องเอ้ยมาจากยโสธรนะครับเด้อขอบคุณอ่าแม่แล้วก็ น้องสาวส่งมาให้นะครับเด้อหลายอยู่อยู่ในกระปุกครับผมแต่ว่างัดออกมากินซ้ำนี้เพราะว่า เพราะว่าบ่มีผู้ใดกินน้ำ <laughs> มีผสมหน่อยครับผม เดี๋ยวสิกัดบักพริกกัดกระเทียมนะครับเนาะ ใส่ข้าวคั่วสุดยอดครับผมแล้วก็มี ส้มไข่ปลาครับผม มีหลายอยู่พี่น้องแต่ว่าเอาออกมากินเทื่อละหน่อยครับผมยันมันเบิดนะ แล้วก็บ่ให้ผู้ใดกินน้ำด้วยครับเด้อเนี่ยของหมัก มาจากยโสธรครับผม มาเด้อพี่น้องกินข้าวแลงนำกันนะครับผม เสร็จเรียบร้อยครับผม มีข้าวเหนียวครับผม นี่ครับผักสดเท่ากับมีหลายอย่างมีถั่วมีแตงมีฝักอีกาฝักปีกานะครับบักลินฟ้านะครับเด้อมี ยอดขาครับผม นี่น้ำหมักครับผม ส้มปลาน้อยมาจากยโสธรนะครับเด้อกัดบักพริกเม็ด ส้มไข่ปลาครับผม ต้มจืด ผักกาดดองนะครับผมเหลือเมื่อวานครับผม เมนูนี้ยิ่งอุ่นยิ่งอร่อยครับผม พริกพริกปลาร้าพริกป่น นี่ครับของแซ่บครับเห็ดมือนี่ แกงอ่อมหมูครับผมมาเด้อแซ่บๆเหมือนกันครับผม ว้าว ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจครับผม เช่นเคยนะครับ ขอบคุณมากๆครับผมที่รับชมนะครับเป็นกำลังใจให้กันตลอดไปครับผม ช่วงนี้ก็ขอให้ทุกท่านผ่านสถานการณ์ไปด้วยดีนะครับผมสาธุบุญสาธุบุญสาธุบุญ ขอบคุณครับพบกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ